Viza Channel สวัสดีจ้า วันนี้จะพามาชมการประกอบจักรยานของน้องสาวนะครับ พาน้องสาวมาซื้อจักรยานนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Bike Outlet นะครับ อยู่ถนนเลียบด่วนรามอินทรานะครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้เขาซื้อรุ่นไหนนะครับ สวยสวยสีสันสวยงามมากๆเลย ไปดูกันดีกว่านะครับ นี่เลยพาชมเลยสดๆนหลี
วันนี้มาซื้อจักรยานนะคะมาถอย
ทำไมต้องกระซิบด้วยครับ
<laughs>
ทำไมสีสันต้อง
มีมารยาท
ทำไมดูสีสันแต่ละคนเนี่ยครับสีเสื้อเนี่ยโอ้โห
วันจันทร์วันจันทร์
อือหือ
วันจันทร์สีชมพู
นี่เราก็จะมาซื้อคันนี้กันนะครับแต่ว่าไม่ใช่คันนี้นะครับ
นี่
คันนี้เป็นแค่เอามาไซซิ่งดูนะครับ เนี่ยสีสันสวยงาม คันจริงอยู่นี่ คันจริงยังอยู่ในกล่องอยู่ เดี๋ยวจะแกะให้ดูว่ามีอะไรบ้างในรถ พร้อมยัง
พร้อมแล้วเมื่อกี้ดูตั้งนานพี่เขาก็ไม่บอกว่ามีคันใหม่
ใช่เรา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 ก็ไปดูคันนี้ตั้งนานนะครับมันมีรอยอะไรอย่างนี้นะครับแต่เขาบอกว่าอ้าวผลปรากฏไม่ใช่ให้ซื้อคันนี้
เราก็ดูตั้งนานว่ามันเป็นรอย
คันนี้คือคันที่คันจริง คันนี้เป็นรถรถโชว์เฉยๆนะครับ น้ำหนักแค่เจ็ดโลเท่านั้นเอง เบามากๆเลยอ่านี่นี่ unbox เลย unbox unbox สดๆ เราก็ต้องทำการ sizing ก่อนนะครับแล้วเพื่อทำการปรับแต่งจักรยานนะครับ
ได้วันนั้น
ดูดิจะไหวไหมดูดิ
ยังจับไม่เป็นเลย
ก่อนอื่นเราต้องมาแนะนำตัวกันก่อนนะครับเราอัดคลิปกันแต่เราไม่เคยแนะนำตัวกันนะครับ ผมชื่อวีนะครับนี่ มีเฮียครับเฮียยุทธนะครับ แก่แก่กว่าผมสองปีครับไม่พูดด้วย แล้วก็อันนี้อันนี้น้องอีฟนะครับน้องสาวแท้ๆแล้วก็อันนี้น้องเขยนะครับชื่อ
น้องอีฟครับ
เฮ้ยตัวเล็กมากเลยอ่ะดูดิ
ชื่ออาลิฟนะครับตัวเล็กมากนะครับนี่
อย่าขยับเวียนหัว
นี่นี่เราจะเป็นแก๊งปั่นจักรยานกันนะครับ นี่เมื่อกี้นี้ก็จะทุลักทุเลเล็กน้อย
เมื่อกี้ลอง sizing ใช่ไหมเขาเรียก sizing ใช่ไหม
ใช่เรียกว่า sizing
แนะนำถ้าใครจะมาซื้อจักรยานใส่กางเกงจักรยานมาด้วย เจ็บอบุจะมา
นี่มันแข็งมากนะครับเนี่ย แข็งปกแข็งปก
มันก็จะลองได้ไม่เต็มที่นะคะเพราะว่ามันเจ็บมากๆเลย
กระจอกมากกว่านะจริงๆ กระจอกมาก
ว่ามันก็เจ็บกันทุกคนไหม
ไม่ไม่เจ็บอ่ะ
จริงเหรอ
ขึ้นไม่นั่งไม่เห็นเจ็บเลย
เออหรือว่ามันไม่ใช่มันถูกต้องสำหรับอิมหรือเปล่า
ก้นตายด้าน อ่ะฝากร้านได้นะครับฝากร้านได้นะครับ
อ๋อร้านเอวาชาบูนะคะตอนนี้ปิดเขาเรียกอะไรนะล็อกดาวน์อยู่แต่มี Delivery นะคะกดเข้าไปได้เลย
ล็อกดาวน์อยู่ล็อก นี่
Line Man Robinhood มีทุกอย่าง
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะ insert ให้ดูว่ามีมีอะไรให้กินบ้างนะครับ
สั่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับเยอะอร่อยมากไม่มีผงชูรสนะครับ
อืม ขาย พามาดูจักรยานขายของเฉยเลย
เออใช่
นะอย่างนี้
เอาก็ต้องขายของซื้อจักรยานไง
นะอย่างอย่างนี้ก็ได้นะ
ได้สิ
โอเค จากประกอบเสร็จแล้วเมื่อกี้ไม่อยู่รอนะครับกลับบ้านมาเรียนเต้นก่อน <laughs> นี่เป็นไงครับ ประกอบเสร็จ
จะได้ลอง
พร้อมปั่นเลยนะครับ นี่เลยครับนี่
ครั้งแรกในชีวิตจักรยานเสือหมอบ
เรากำลังลุย ใช่คันแรกแล้วก็เป็นการปั่นครั้งแรกด้วยนะครับมาดูที่ว่าจะร่วงหรือรอด
โอ้หรือจ่า
<laughs> นี่เลยเรา เดินทางไปเลยนะครับตอนนี้สกายเรนครับผม เดี๋ยวไปเจอกันที่สนามนะครับ อ้าวถึงสนามแล้วนะครับ
คนนี้ต้องเป็นแน่เลยคันเมื่อวานเมื่อเช้านี้ที่เราตามแน่
พร้อมไหมฮะพร้อมไหมฮะ
กายพร้อมใจพร้อม
นี่เราทำได้
<laughs> เราทำได้ไหม
นะครับรถใหม่ รถใหม่นะครับหมวกใหม่นะครับนี่
ด้วย
จะพาไปชมหมวกใหม่ก่อน รถใหม่หมวกใหม่นะครับอันไหนวะเนี่ยอ๋ออันนี้
ขาว
นี่นะครับอันนี้ของเราเป็นแก๊งหมวกขาวนะครับนี่ทุกคันจะต้องหมวกขาวหมดนี่ หมวกขาวนะครับหมวกขาว อ่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงล็อกดาวน์มันก็จะปิดเร็วหน่อยนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องรีบเข้าไปก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะไม่ทันปั่นนะครับ เดี๋ยวปั่นเสร็จแล้วออกมาเจอกัน เราจะมาสัมภาษณ์อีฟกันนะครับว่าจักรยานใหม่ที่เพิ่งซื้อมาวันนี้ปั่นเป็นยังไงบ้าง ไปเดี๋ยวไปเจอกันหลังปั่นนะครับ เรียบร้อยนะครับปั่นเสร็จแล้ว
หนูมวกมวก
สามการวันแรกเป็นยังไงบ้าง
ปวดขาไม่เคยขี่แบบหนักๆอ่ะ
ปวดขาปวดตูดนะครับ
อืม
ใน เราต้องพัฒนาไปเรื่อยนะครับ
ชิวๆชิว
อ่าพูดไปคลิปให้หน่อย
ๆก็ <laughs> ช่วงโควิดนะคะเครียดแล้วก็ต้องมาผ่อนคลายด้วยการออกกำลังกายตอนนี้ยังเปิดอยู่นะคะสนาม มาขี่กันเยอะๆนะครับ
ใช่แล้ว ใช่อย่าลืมกด ติดตามกด subscribe กดดูดฝุ่นด้วยนะครับ
Yeah.
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อะไรก็กดดูดฝุ่นเนาะไม่รู้เหมือนกัน
อะไรกัน
หลังจากกลับจากสนามแล้วนะครับ ตอนนี้ก็แวะ เอวาชาบูนะครับ เพื่อเอาชาบูกลับบ้านไปกิน ซึ่งเวลาตอนนี้ประมาณสองทุ่มแล้ว หลังจากปั่นจักรยานเสร็จก็ไม่อยากจะกินพวกพวกแป้งเข้าไปแล้ว ก็อยากจะกินเป็นพวกโปรตีนเข้าไปแทนนะครับ จะได้ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้นะครับ จะได้ไม่เพิ่มแฟตไม่เพิ่มไขมันนะครับผม นี่แวะแวะมาเอาของแป๊บหนึ่งโปรโมชั่น ของเอวาชาบูนะครับ เยอะมากๆเลย เป็น To go เมนูนี่เอวาชาบูนะครับนี่ นี่จะมีเซตนี่ สองร้อยหกสิบ สามร้อยเก้าสิบเก้า สี่แปดเก้า หกหกเก้า เจ็ดเก้าเก้า เก้าเก้าเก้า เดี๋ยวผมจะให้ดูเซตเก้าเก้าเก้าเนี่ยนะครับ ว่ามันเด็ดแค่ไหน ลูกค้าหลายๆคนชอบบอกว่า ได้กำไรแล้วครับขายขนาดนี้ <laughs> ให้ดูนะว่าเป็นยังไงนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ ได้โปรด please บ๊ายบายนะครับ